เอ๊ะ ดูวัวนั่นมอมอ มอมอ อย่าเสียงดังลูกอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยววัวตกใจลูก เอ้าเอ้าเอ้าไอ้ชิบะปัดไอ้ชิบะปัด ยืนดูอยู่มันอยู่ตรงนี้แหละไอ้แจ็คไอ้จอด ไอ้แจ็คจะไปหาพี่ไหมลูกไปหาพี่ไหมเดี๋ยวแม่ส่งลงไป ไปลงไปหาพี่เด้อลูกเด้อ ไปเล่นกับพี่นะ ให้แม่อุ้ม มานี่ให้แม่อุ้มมามา แจ็ค แจ็คมานี่มาแม่อุ้มมาลูกมา มา ทำไม มาจอดดู แล้วก็จอดมาลูกมา แล้วแม่อุ้มแม่อุ้มแม่อุ้มอันนี้ ดึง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  ดึงดึงไปเลยไปเลย ไปลงไปลงไป อุ้มลงมา อุ้มกันเนี่ย อะไรหน่อยดิบ้าง เอาอย่ามากัดรองเท้าแม่อย่ามากัด เบิ่งดิพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งนะมาหน่อยเอากัดขากางเกงแม่ ไอ้แจ็คไอ้จอดไอ้แจ็คไอ้แจ็ค แจ็ค เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่ง อ๋ออย่ากัดขา เบิ่งเสียงคนนี่นี่ยังคนน่ะเบิ่งเบิ่ง เขาเลื่อยไม้ถึงพ่อใหญ่นั่นเลื่อยไม้ เบิ่งเอา เบิ่งลูกข่อยว่าเป็นตาหน่ายที่พี่น้องอย่ากัดแม่สิ ไอ้เด็ก เขียวคมๆนี่เบิ่งดูเบิ่งดูอย่ากัดแม่ เบิ่ง พี่น้องหน้าข่อยพังเบิดหมากัดเบิ่ง มันเต้นสวบข่อยพี่น้อง ลูกนั่น นั่นเต้นสวบแม่ปะ หน้าแพ้พังเบิด อ้วนตะปุอยู่นี่ไป ไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้ยมันหนาวแต่บัดน่ะ ก็พ่อใหญ่นั่นอันตัดไม้เด้อพี่น้อง รบกวนจักหน่อยเบิ่ง ว่าสิย่างไปเบิ่งงัวก็ เสียงดังเกินไปไหม เราคือบ่มาตัดเอาแน่นอบอกให้เรามาตัดใหม่อยู่มื้อน่ะพ่อเรา โอ้เย็นค่ะพี่น้องแข็งคัก ลืมเอาอันนั้นอีกแล้วลืมเอาไม้ขีดไม้อีกแล้วสิเผาไฟอีกก่อน หาอันสุมไฟข่อยก็สิอุ่นขึ้นนะมันบ่อุ่นดอกพี่น้องเพราะว่ามันปกคลุมด้วยน้ำแข็งเนาะมันก็ละลายแต่ว่าพื้นดินมันก็แบบบุกแบบแข็งเลยนะพี่น้อง โอ้โห มันไม่ใช่อากาศหนาวอากาศเย็นเย็นจัดนะ มึงลูกจ๋า อันนี้เล่นนี่จ้ะไอ้แจ็คกันหน้าว่ะไอ้แจ็คมันก็ดื้อเถอะมึงนะ เบิ่งลูกเบิ่งโอ๊ยเสื้อผ้าแม่ขาดหมดแล้วนะ เอานี่ เตะดากบักน้อยๆเนี่ยก็นะ มันก็ดื้อถึงเหรอ ไม่ดื้อค่ะ มันก็กำลังดื้อพี่น้องเป็นวัยที่กำลังดื้อเนาะ โอ้ย ไป เบิ่งไอ้มาจุบแม่เบิ่ง ไปหาน้องไปลูก ไปเล่นกับน้องเร็ว พาเด็กหน่อยออกบ้านพ่อยังไม่เลิกงานวันนี้ พ่อเลิกสายจังเลย มา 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 พ่อน่ะโอ้ยหนาวปานใดก็ตัดเต็มไม้แต่พ่อใหญ่เนี่ยบ่หนาวติเฮ้อ พ่อใหญ่นี่บ่หนาวติเสียงตัดไม้อื่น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 อยู่พุ่นน่ะ เอ้ยแจ๊ก เอ้ย แจ๊กเด้หมู เด้หมูน้อยน้อย เด้หมูตัวน้อยน้อยตัวป่วนบ้านนี่ตัวป่วน เอ้ยเข้าบ้านไหมลูก เจ้าบ้านไหม เร็วอาบน้ำไม่ได้หรอกหนาวหนาววันนี้ไม่ให้อาบน้ำแล้ว อาบน้ำไม่แห้งบักจอดบักจัด เออ เบิ่ง ถ้าขี้คร้านลากถังขยะไป ข้อยก็มาเผาโลดละ <laughs> มันหนาวเบิ่ง เอาบักหล้าก็เลย ลูกเนี่ย มองลูกแม่เจ็บนะ <laughs> หงายท้องปากงางมึง เบิ่งแก เอาขึ้นพี่น้องมึง มันบ่ยอมเด้เบิ่ง แจ๊ก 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 เบิ่ง เอาชัดชัด เอาชัด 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 เร็ว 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 เหี่ยวกันนะ เอา มาอ้วน มาอ้วน ขาดปาด บ่จักรองเท้า บ่จักเสื้อผ้าแม่น มาบักหล้า แม่อย่าเฮ็ดของแม่ ไอ้แจ๊ค ไอ้แจ๊ค แม่ไม่ให้นอนด้วยนะ คืนนี้แม่ให้นอนด้วยนะ นอนนำคนเดียวพี่น้อง เมื่อคืนนี่ไปนอนนำแม่ แม่ปูที่นอนให้แล้ว เปิดพัดลมให้เรียบร้อย แม่ก็ไม่อยู่ด้วย เพราะว่าแม่หนาวเนาะ เขาก็เข้าไปนอนในห้องกับแม่นะ นอนบนเตียงของแม่เลย ขึ้นเตียงก็ได้เด้อพี่น้อง โอ้ หมอนี่แสบเบิ่ง มันเขี้ยวเด็กเว้ย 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 จ้า แจก แจก